ล้างมะเขือผ่าแล้วก็ผ่าครึ่ง เทลงไปเลยจ้ะ พริก กระเทียม ปลาทู 3 ตัวจุกๆ สุกแล้วก็นำมาตำเลยจ้า ตำให้ละเอียดเลยจ้ะ ปลาทู 2 ตัวจุกๆเลย ตำให้ละเอียดเลยจ้า เสร็จแล้ว มะเขือไปเลย ตำเลยจ้าให้เข้ากัน ปรุงรส ชูรสเลยจ้า น้ำปลา ก็เติมน้ำอุ่นนิดหน่อย เกลืออีกนิดนึง เสร็จแล้วใส่ต้นหอมผักชีลงไปเลยจ้า เสร็จแล้ว